อ่าก่อนจะหา save เจอมันช่างยากลำบากครับผม โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ก็อยู่กับเกม Outlast part ที่เจ็ดนะผมก่อนจะหา save เจอนี่ก็คือว่าเราหา save นะครับ เอ้ย หา save ครับผมหาไปหามานี่ก็ไป save เก่าตลอดครับ สิ่งอะไรทำอะไรวะใครแฟบวะ อย่าให้กูรู้นะ นี่คือทางเข้านะครับ อ่า มันต้องให้ลงไปทางนี้ครับ แต่ว่าเราต้องไปเปิดวาล์วสองวาล์วครับผม ซึ่งวาล์วนี้อยู่ที่ไหนมั่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้เลยอุ้ย ต่อหน้าเลย มาทำไมวะ ไอ้อ้วน ไอ้คิดดีวิเวอรี่อะฮะ เห็นเขาเรียกกันเยอะ กูเรียกมาแล้วมันผิดกฎหมายปะล่ะ ไอ้คิดทำไมตัวมึงสะอาดขึ้นวะ ตัวไม่สะอาดขึ้นนะเว้ยดิ ไปทางไหนทางนั้นไปทางนั้นดูแล้วไอ้คิดไป ไปยังวะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ อย่ามามึงอย่ามานะอย่ามานะ อย่ามาสัตว์อย่ามานะมึงอย่ามาไปแล้ว ทางนี้อะ นี่ไงว้าวใช่ปะวะเออนี่แหละเฮ้ยไปดิเข้าไปดิ ประตูประตูมันต้องปิดหรอกกูหมุนอย่างเดียว อย่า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 หันหลังมาอย่าหันหลังมึงต้องหันหลังมาแน่ อ่ะไม่มีไม่มีโอเคเรารอดแล้วเรารอดเรารอด เยี่ยมฟ้าเยี่ยมเยี่ยมเลยครับเฮ้ยคิด ไอ้คิดมา ไอ้คิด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 วันนี้มันฮาโลวีนเลยครับอุ้ยอุ้ย ไอ้คิด อย่า เฮ้ยมันเห็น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 อ้า ไอ้คิดไอ้คิดไอ้คิด ไอ้คิดดิวิเวอรี่อย่าเพิ่งมาอย่ามาอย่ามา อย่ามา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  ยังเบายังเบาแอบแอบอย่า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 ควายเอ้ยไม่เห็นกูไอ้โง่ โง่ครับโง่ดักดานเลยอะไปคิด นี่เอ้ยช่องแคบช่องแคบแคบกูรอดเอ้ยอย่ามาเว้ยอย่ามาแล้วเว้ยอย่ามาอย่าอย่า มีมีอย่าอย่า โอเคนี่ไงนี่ไงว้าวว้าวว้าวนี่ไงกูหมุนแล้วหมุนแล้วหมุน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 แล้ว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  โอเคว้าวว้าวสอง อย่าโผล่นะเว้ยอย่าโผล่มานะเว้ย โผล่มานะอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มานะ อย่านะมึงอย่านะอย่านะไอ้สัตว์เราเรา ครั้งท้ายเราต้องกลับเอ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยคิด กลับไปกลับไปกลับไปอย่าหลังมาอย่าหลังมากลับไปเดินตรงไป เดินตรงไป เออเนี่ยแหละดีมาก ไปไปเดินไปเดินไป ไปเร็วดิไอ้อ้วนไปเร็วไอ้คิด ไปเร็วดิ เออนี่แหละดูพ่อ เข้าไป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  เข้าไปเออเยี่ยม ไปเดิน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 ไป อย่าหลังมันนะอย่าหลังมันนะอย่าหลังมันนะ อย่าหันหลังมานะอย่าหันหลังมานะอย่าหันหลังมานะ ไปเดินไปเดินไป เข้าไปเลยเข้าไปเลยเราเตรียมพร้อมใส่เกียร์หมาครับผม เยี่ยมไอคิดนั่นแหละ เฮ้ยอย่าหลังมาดิ ไอเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไม่ไม่ไม่โอ้ยกูกูกูขอขอจีรอดรอดช่องสิงคโปร์เฮ้ยแหลกอะไรวะอย่าแหลกดิ เฮ้ยอย่ามาอย่ามา เฮ้ยมันล้วงมันล้วงเป็นไงล่ะรอดช่องสิงคโปร์ อ่าจับกูไม่ได้สิไอ้ควายเอ้ยจับกูไม่ได้โง่โง่บัดซบเป็นไงอะมึง ไปเลยไปเลยไปเลย แค่ต่อไปเราจะพร้อมจะเข้าไปแล้ว โอเคนะ ตอนนี้ครับไปเลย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 ครับ ไปเลยไปเลยไปเลยยาวยาวยาว ไม่ต้องมีจับขากูอย่าอย่าจับอย่าจับอย่ามามึงมาเลยมึงเข้ามามึงต้องมีใช่ไหมอย่ามาอย่าเข้าอย่ามาเลยมาเลยมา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 อย่าอย่ามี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 อย่าจับขากูมันต้องมีมั้งแหละมีไหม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  โอเค แม่งกูเราเอ้ยไอ้เชี่ยกูตกใจหมดอย่าจับขาอย่าจับขากูนะอย่าจับขากูนะ อย่านะ อย่าแปะโป้งเลยนะ ที่ไหนวะเนี่ยกูขนลุกหมดแล้วเนี่ยอย่าหล่นมันมึงอย่านะอย่านะอย่านะกูกลัวอยู่กูกลัวอยู่ อย่ามึงอย่านะพวกมึงนะไปละสักไปละเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเที่ยวนี้มันที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ตอนขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมเอ้ยเอ้ยมึงไปมึงใครมึงคือมึงมึงใครกูลงละ ขึ้นก็ขึ้นวะไอ้เหี้ย กูปิดตาแป๊บ อย่ามึงอย่ามาอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะอย่าโผล่นะอย่าโผล่นะอย่าโผล่ขอร้องขอร้องอย่าโผล่อย่าโผล่ขอร้องขอร้องเลยนะอย่าโผล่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 เอ้ยไม่โผล่ เฮ้ยลงมาทำไมแล้วขึ้นดิเฮียกูสับได้รอดมันได้แล้วเจอคิดใต้ล่างอีก อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ฮะ อะไรวะเนี่ย ทางไหนอะ อ๋อ เออใครทำอะไรใครร้องเพลง ใครอยู่ในนั้นวะน่ะ อีแบตเตอรี่เก็บแป๊บเยสโอ้ถ้าเกิดไม่มานี่เราไม่รู้หรอกครับ นี่ครับเราไปห้องนี้ด้วยกันอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มาอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะ เจ๋งบิสโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูคิดว่าผี
You still know it's real.
อะไรฟังอะไร
The doctor's there.
อะไร
Right? Doctor
กูบอกงิ่งงิ่งโดแบตแบตมีแบตขอมีแบตเตอรี่ อยากได้แบตเตอรี่โอเคกูลงแล้วไอ้สัตว์ ลงไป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 อย่าจับขากูนะ save ดิ save เออนี่ครับลูกพ่อโอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมเป็นอะไรที่เหนื่อยหน่ายมากครับโอเคครับ เดี๋ยวมาต่อ part หน้านะผม part นี้ก็จบไปแล้วนะผมบ๊ายบายเร็วไปละ